สวัสดีค่ะ จิ๊บ Jibarii ค่ะ เพิ่งจะนอนไปเมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งตอนตีสี่ก็ต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปไม่ทันทริปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปเที่ยวคนเดียวทริปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ และนี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งทริปนะคะ ที่จองยากมากๆเลย เพราะว่าเป็นทริปยอดนิยม นั่นก็คือนั่งรถไฟลอยน้ำค่ะ หรือนั่งรถไฟเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเอง และในทุกปีนะคะ การรถไฟก็จะจัดทริปรถไฟเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเป็นเวลา สาม เดือนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับประเภทที่นั่งนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่ สอง แบบค่ะ ก็คือชั้น สาม นะคะ เป็นตู้สุดคลาสสิกที่เรากำลังนั่งกินลมชมวิวกันอยู่ตอนนี้ค่ะ กับตู้รถไฟแบบปรับอากาศนะคะ ซึ่งราคาก็จะต่างกันนิดนึง จริงๆทริปรถไฟลอยน้ำในครั้งนี้ไม่ใช่ทริปครั้งแรกของจิ๊บนะคะ จิ๊บเคยมาแล้วกับเพื่อนๆที่ทำงานเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ที่จิ๊บเลือกมาอีกครั้งเนี่ยแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ปุบปับมากๆเลย เพราะว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ มันยังมีเรื่องที่จิ๊บค้างคาใจอยู่ค่ะ และสิ่งที่จิ๊บค้างคาใจก็คือเป็นทริปรถไฟลอยน้ำยังไงกันนะ เพราะในปี สองพันยี่สิบ ครั้งแรกที่จิ๊บได้มากับเพื่อนๆ มันไม่ใช่ทริปรถไฟลอยน้ำเลยค่ะทุกคน มันก็คือทริปนั่งรถไฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะในปีนั้นนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นปีที่น้ำแห้งมากที่สุดในรอบกี่สิบปีก็ไม่รู้ค่ะ จิ๊บก็จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ดูได้จากภาพก็คือน้ำแห้งติดพื้นดินเลยค่ะ แล้ววันหนึ่งก็ไม่รู้อะไรดลใจค่ะ ระหว่างที่นั่งทำงานอยู่ก็คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เลยทำให้มันเป็นทริปปุบปับกระทันหันขึ้นมาเลยค่ะ โชคดีนะคะ ที่มันยังพอมีที่นั่งเหลืออยู่ จิ๊บก็เลยตัดสินใจมาคนเดียวเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหงาหน่อยแต่ก็จะได้มาตอบความสงสัยว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบสาม มันจะต่างกันขนาดไหนนะ ปีนี้นะคะก็เห็นได้ว่ามีน้ำมากขึ้นค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นรถไฟที่ลอยน้ำอะไรขนาดนั้นนะ หรืออาจจะเป็นพอจิ๊บมาไม่ถูกช่วงเวลาที่น้ำมากก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นพอจิ๊บเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า <laughs>
ร้องก็เหิน กรุ๊ปเลือดก็เอบี กล้าจะเล่นนะ
แต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือแดดร้อนมากค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราจินตนาการไว้อาจจะไม่เหมือนกับภาพที่เราเห็น แต่ของจริงอ่ะจิ๊บก็คิดว่ามันก็ยังสวยอยู่ดีนะ ก็มีความรู้สึกว่าก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูกันนะคะ บางทีอ่ะทุกคนอาจจะโชคดีกว่าจิ๊บก็ได้นะ อาจจะเห็นมากกว่าที่จิ๊บเห็นก็ได้ หลังจากชมวิวรถไฟลอยน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ รถไฟก็จะพาเรามาปล่อยที่สถานีโคกสลุงค่ะ เพื่อที่จะได้ซื้อของกินของใช้ในตลาดของชุมชนนะคะ ก่อนจะวกกลับมาที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกครั้งค่ะ เพื่อปล่อยให้เราท่องเที่ยวในเขื่อนและเที่ยวนอกเขื่อนนะคะ ตามอัธยาศัยค่ะ สำหรับการเที่ยวนอกตัวเขื่อนก็จะมีรถตู้ให้บริการรับส่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ รถตู้จะพาเรามาที่บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่เป็นที่แรกนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นไร่ทานตะวันที่มีคาเฟ่ให้เราไปนั่งจิบกาแฟชิลๆ หรือจะทำกิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นป้อนนมลูกวัวลูกแพะก็ได้นะคะ ส่วนตัวคิดว่าที่นี่น่าจะเพิ่งเปิดเป็นแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ เพราะว่าเมื่อสามปีก่อนยังไม่มีที่นี่นะ
มันโรยหมดแล้วค่ะทุกคน มันก็เลยไม่บานแฉ่ง ก็รู้สึกไม่มีอะไรนอกจากดอกไม้
แล้วเราก็มาต่อกันที่ไร่ซับประยูนนะคะ จะบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ ทุ่งคอสมอสสีเหลืองคือสวยมาก จิ๊บประทับใจที่นี่มากๆเลยนะ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะทุกคน ตอนนี้ทุ่งคอสมอสที่สีเหลืองสวยๆกลายเป็นหนองน้ำหรือแอ่งน้ำไปแล้วอ่ะทุกคนแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ต้นเฟิร์นยักษ์ก็คือเขียวสวยมากค่ะทุกคน มากกว่าปี สองพันยี่สิบ อีกนะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆเขาก็เพิ่มมานะคะ อย่างเช่นให้อาหารกระต่าย ให้อาหารม้าเล่นกับนกแก้วเป็นต้นค่ะ หลังจากเที่ยวรอบนอกตัวเขื่อนแล้วนะคะ ก็มานั่งรถตัวหนอนค่ะ เพื่อชมเขื่อนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ที่มากับเพื่อนๆ ก็คือไม่ได้มาใช้เวลาในจุดนี้นะคะ เพราะว่าใช้เวลาถ่ายรูปอยู่ที่ไร่ซับปายูนเนี่ยนานมากทีเดียว เพราะว่าเขาถ่ายรูปออกมาสวยจริงๆ ปีนี้นะจิ๊บก็เลยตั้งใจว่า เอ้ย เรามาลองนั่งรถตัวหนอนดูนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยนั่งรถชมเขื่อนในรอบที่แล้วนะคะ โอ้โห จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน นอกจากจะชมบรรยากาศสวยๆของตัวเขื่อนแล้วนะ ยังได้ความรู้จากน้องมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะคะ ที่คอยบรรยายให้ความรู้เราตลอดทางเลย และนี่ก็คือทริปหนึ่งวันคนเดียวของจิ๊บนะคะ จะบอกว่าเหงาไหมไม่เหงาหรอก เพราะว่าจิ๊บก็คือชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ทำให้คิดถึงช่วงเวลาที่สนุกสนานที่ได้มากับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ เพราะการมีทุกคนก็ทำให้ความทรงจำดูมีสีสัน และก็ดูสนุกสนานขึ้นเหมือนกันนะ แล้วมาเที่ยวด้วยกันอีกใน Vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย